ครับ วันนี้ก็จะมาสวดมนต์ของกิจกรรมความเพียรของพระกริ่งไพรีพินาศนะครับ ครั้งที่ เจ็ดสิบห้า วันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด นาย Sarawin ลำดับที่ หนึ่งศูนย์สอง นะครับ บัดนี้วันที่ สิบสี่ เดือน เจ็ด เป็นครั้งที่ เจ็ดสิบห้า ที่ข้าพเจ้า Sarawin Kasinlerd ประวร ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องได้เทอญ หนึ่งกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สองบูชาพระไพรีพินาศ อะระหังสัมมาสัมพุทโธสิริลังปรินิพพุตโตคุเนหิธารมโนธานิ ปารมิหิจทิสติยวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจารามิโสตินา สามจำนวนเทวดา สมันตาจักรวาเรสุอัตตลคาชันตุเทวตาสธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิขารตเตจัตลิเควิมาเนทีเปรเตจักาเมนตรุวนาคาเนเคหาวตุมิเขเตภูมาเจนตุเทวาชราธราวิสเมยขคันธพนาคาติตันตาสนิกยังมุนิวรวจนังสาธุเมสุนันตุธรรมัสสนังกโลอยัมปตันตาธรรมัสสนกโลอยัมปตันตาธรรมัสสนกโลอยัมปตันตา สี่ปุพพาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าไตรสรณคมนปาฐะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิหกสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะสุติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัจนะสุติเมโหตุสัพพทา เจติรัตนปนามคาถา พุทธังนะเมตนะภูตาสรีระจิตังธัมมังนะเมตนะภูตาวิสุทธิสานังสังฆังนะเมตนะภูตาสรีระทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตะวิเศษภูตังอัญโยญญาณยุตตะคุณโยคะวะสัพพวัตตังอัสมิตยัมปิตเทวะยถาติทันเหเอกังวินันติทิตเลสามาสัมภเวนะโลเกกกตาจิตจิเลนจะปตุภูตังคัมภีรยานวิทยังอดิทุทัสสตังวิญญูหิปันทิตชะเนหิวิชนะรูปังโลกัมหิเกงจิกทันจุปาลปนิยังเกสันจิสุตุวิธิตังคุณกายตายะนามิหิเยวชนะตายะสวิสตัมปินมุตปัสสตังนมสีสุทธาปสาททานังปุญญติกานามัสสมุตตะมะปุญญภูมังทุกขาปมุจจานามุขะสนังคตานังภูชาระเหสุปรมังอวิปูชเนยัง นิพพานัสจิกยายุปานิสยถังสมาคิเลสัมมาลโสทะจสิทธิยาจสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปเสวินยังปัญหิปิจาปิสนังคามานิยเมวัตสมาหิตังติรัตนังสนังคตัมหะรติทิวังคณะเนสุธรรมจะมานาภูชิมะจาปิสตตังสุปันสนจิตตาตถานุปาริยาจตาสถารตาจะ บุญญาณตถาสุกเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสถาปิสวัสติโหนตุโยเจทะธรรมวินัยมิปมานะภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสสยจะยะยะอายัมปิโหนตุวัสุตเยปริจโตสุปาสาทกาโรแปดนมการสิทธิคาถาโยจักขุมาโมหมลาปะกัตโถสัมมามุโทพุทธสุขโตวิพุทโธมาสะปาสาวินิโมตยันโตปาเปติเขมังชตันตังวิเนยังพุทธังวรันตสีรสามามามิ โลกสัตว์อทันจวินยกันตะตเตยสะเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาชวิสามิตุธรรมโมทัชโชโยยสัทธโก ทัสเสสีโลกสัตวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธรรมทารัสสะธาริสตาวโหสติกโลสจินโนธัมมังวรันตังศีลสานามามิ โมหะปะทาลังอุปสัมปทาหังตันติยสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาชวิสาเมนตุธัม ธรรมเสนาสุขตาโคโยโลกสัปปาปัวปะกิเลสโสตะมุโตสยังสนิโยชโกจะสวากขาตธรรมังวิจิตังกโรติสังฆังวรันตังเสยสานามามิพุทธานุพุทธังสมัสสิลสิทธิงตันเตชะสาเตชะสิทธิโหนตุสัพพันตรายาวิสาเมนตุ การนโมการอัตคาถานโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนโมอุตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะ เตนิถะนโมมหาสังฆสาปิวิสุทธศีลทิฏฐิโนนโมโอมาไตรัตสะรัตนัตยสะสาธุกังนโมโอมกาติตสะตสะวัตุยสปินโมการปภาเวนะ วิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสวัสติโหนตุสัพพทานโมการสะเตชนะวิจิหิโหมิเตชะวา สิบมหาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสกิสุวิหรติกัปปิลปัตุสมิงมหาวเนมหตาภิกุสังเคนะสถิงปจมัตติหิภิกุสัตติหิสเพเหวะอาราติหิสัตหิสุตตะกหาตุหิเทวตายปิยนะสนิปริตาโหนติ ภาคคนตังสัพนายาภิกุสังคัญจะอัตโขยตุนังสุทาวสกายิกานังเทวนังเอตตังโหสิอยังโขภควาสกิสุวิหรติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมาตาภิกุสังเคนะสถิงปจมัตติหิภิกุสัตติหิสเพเหวะอรหันเตหิทัตหิจโลกธาตุหิเทวตายปิยนะสนิปริตาโหนติภควันตังสัพนายาภิกุสังคัญจะยานุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสังเกปเจกขตาปตยมติอัตโขตาเทวตาเตธาปินามะภลวาปุริโสสมิตังวา พาหังปสาริยะปสาริตังวาพาหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวเสตุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวา เอกมันตังอารังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสังเกอิมังคณบาสิ มหาสมโยภวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมภาอิมังธรรมสมยัง ยกิตาเยวะอปราชิสังคติอัตโขอปราเทวตาภควโตสังเกอิมังคณบาสิ สตระภิกโวสมาทหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทีวันเนตานิคังเหตวาอินทริย ลิยานิปาคันติปณิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสเกอิมังคณบาสิ เชตวาคีลังเชตวาปริคังอินทคีลังโอหจามเนชาเตจรติสุขาวิมลาจักุมตาสดันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสเกอิมังคณบาสิเยเกเจพุทธังสนคตาเสนเตคมิสติอปายภูมิงปหายานามานุสังเพหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตติ เยปุยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปริตาโหติตถาคตังทัศนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวเหสุอติตมัฏฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาเหสุเสทาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสติอนาคตมัฏฐานังอาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานัง เอตปะระมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสติเสทาปิไมหังเอตระหิอจิกิสามิภิกขเวเทวกานามานิจิติสามิภิกขเวเทวกานามานิจิติสามิภิกขเวเทวกายังนามานิตังสุนัสสะสาธุกังนวสิกโรธะภาสิสามิติเอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาอิตตโวจะ สีโลกัมนุกัสสามิยะตะภูมาสัสสิตาเยสิตาคิริขปรังปหิตตาสมาหิตาพุทธุสิหาวสันลีนาโลมังสพิสัมพุนโนอุทตมนัสสาสุทาวิปัสสนามานาวิลา พินโยปัญจสเตยตวาวเนกาปิลวัฏเวเตตะโตอมันตยิสถาสาวเกสตเนเตเทวกยาภิกันตาเตวิสถาภิกโว เตจะอัตตปะมักกะลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหูยนังอนุสนะทัสนังอภิเกสตามัตถุงสหัสสังอสตลิงสตังเอเกสัสานังอนุสนะมัทสุงอภิเกนันตมัตถุงทิสาสภาพุตตะอหุงเตสพังอภิญญะภวกิรณะจักขุมาตโตอปริสถาสาวเกสตเนเตเทวกยาอภิกันตาเตวิชตาภิกโวเยวหังกิติสามิคิลาหิอนุปุปโสสัตตสาสาวยขาภุมมากาปะวัตวาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังชาสาสาหิมวตายขานาเตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สาตังคิลาติสาสายขานาเตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังอิจิเตโสระสสาสายขานาเตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานาเตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังกุมพิโลรชายโกเวปุสานิเวสนังปิญโยนังสตาสาสังยคานังปิรูปาสติกุมพิโลรชายโกโสปาคาสัมมิติงวนังปุริมันจติสังราชาสตตโสปสาติ คันธพนังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิยสาภาโวอินทนามามหาภาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังทักขินันจติสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิยสาภาโวอินทนามามหาภาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุง ภิกขุนังสัมมิติงวนังปัจฉิมัญจติสังราชาวิรูปโขบาสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิยสาภาโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง อุตตรจติสังราชากุเวโรตุปัสสาสติ ยักขานังอธิปติมหาราชายสติโสปุตตปิยสาภาโวอินทนามามหาบาลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนังปุริมัตทิสังทาตระโสทักขิเนนะวินโกปชิเวนะวิรูปโขกุเวโรอุตรังทิสังจโรเตมหาราชาสมันตาจโรทิสาตนะละมนาอารังสุวเนกาเป็นละวัฏเวเตสังมยามิโนทัสสาอาคุวัญจนิกาสหมาคนเดโกเวเกโตวิภูจวิพุโตสาจันทโนกามเสโถจักกินุคันถุนิคันถุจัปปะโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตลิจิตเสโนจักขันธโพนโรชาชโนตโกอาคูปัญจติโขเจวะติมพลูสุริยวัชสายเจนเยจราชโนคันธภาสหราชุพิโมทมนาอภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวนัง ถาคุณาภาษานาคาเวสาลาสหสัชกาคัมพลสตระอาคูพยคาสหายติปิยามุนาทัตถาจาอาคูนาคายสติโนเอราวันโนมหานาโคโสภาคาสัมติงวนังเยนะคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปขีวิสุทธิคูวิหายสเตวนมัชฌาปตาจิตตาสุปนาอิเตสานามังอภยันตทานาคราชานามาสิ สุปันนโตเขมมากาสิพุทโธสนาหิวจาหิอุปวหยันตานาคาสุปนาสนมังสุพุทธาทิตาวชนะเทนะสามุทังอสุราทิตาภาสโรวัสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธนเวคสาเวปจิติสุติจาปหาลาโทนมุติสาสตัญจปริปุตตานังเสเบโลจนามกาสมัหิตวาปริงสนังลาหุปทะมุปาขโมสมโยธานิพัตันเตภิกขุนังสัมมิติงวนังอาโปจเทวาปฐวีจเตโชวโยตาขโมวรุณาวารุณาเทวาสมุทยสสาสหเมตตากรุณากายกา อาคูเทวายสสิโนทัตเตเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมทมนาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทเวยมาจันสุปนิสาเทวาจันทมาคุปุลังกิตา สุริยสูปนิสาเทวาสุยมาคุปุลังกิตานักขตานิปุลังกิตวาอาคูมันทะวะลาหกาวสนังวโสเสโสสโกภาคาปุรินโททัตเตเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนัง อัฏฐาคูสาคูเทวาชลามขีสิกขาลิวะอริตราจโรชาจะอุมาปุผานิพาสิโนวรุณาสหสมาจะอจุตาจะเนชิกาสุริยอุจิดาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัสเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนัง สมานามหาสมานา มนุสามนุสตมาหิทาปตุสิกาอาคูอาคูมโนปตุสิกาอัฏฐาคูทโยเทวาเยจโลหิตาวาสิโนปาลคามหาปาลคาอาคูเทวายสสิโนทัสเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูวิคณาสาสหาอุตตังไขหาปะโมขาอาคูเทวาวิจักนาสถามตาหารกชามิสกาจะยัสสิโนทยังอาคาปจุโนยุริสาอภิวสติ ทัสเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนัง เขมิยาตุตายามากัตกาจะยัสสิโนสังคิตการามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานราติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทัสเตทัสหากายสพเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะอุตยสสิโนโมทมานาอภิกามงภิกขุนังสัมมิติงวนังสัตเถเตเทวนิกยาสัพเพนะตานิโนนามันวเยนะอาคันถุงเยยันเยสกิสาสหพุทธชาติมัคคีลังโอคตินะมนาสวัง ทักเคโมคตารังนาคังจันทวะติตาติตังสุภมาพระมโตจัปุตตาอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจัสโสปะคาสัมมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกนังภวมาติสติอุปโนชุติมันโตพิสมายโยสติโสเสถาอิสระอาคูปเจกาวสวัติโนเสนจะมัจโตอาคาหริโตปริวาริโตเตยสัพเพพิกันเตสินเทเทเวสพมเก มารเสนาปิกามิปัสสะกันทัสสะมัทยังเอถะคันธะปนัทะลาเคนะพัทมัทุโวสมตาปริวาริถะมโวมุยิถะกุจินัง อิติตถะมหาเสโนกันเสนังอเปสยิปานินาสาลามัจจสังกตมนะเพระวังยสุโกยถาพุสโกเมโคฐานะยันโตสวิจโกตถโสปุตตาวติสังกุโทอัสยังวเสตัญญสพังอภิญญาวกิตนะจักกุมารโตอมนิสถาสาวเกสารเนยเตมันเสนาภิกันตาเตวิชันถาภิกโวเตจะอาตปะมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังวีจลาเคหิมากมุงในสังนมปิอินทยงสัพเพวิจิตสังคมาพยาติตายสติโนมุทันติสหพุเตหิสาวกาเตชเนสุตตาติ สิบเอ็ดมังคลสุตตังอัเสวนาจะพารานังปฏิตนาจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังหุตมังปฏิรูปะเทสะวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสมาปณิธิจะเอตัมมังหุตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจะวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจะยาวาจะเอตัมมังหุตมังมาตาปิตุอุปทานังพุทธสังฆโหอนาคุลาจะกมตตาเอตัมมังหุตมังทานันจะธรรมะจริยาจะยตกรัญจะสังฆโหนวัชชานิกัมมนิเอตัมมังหุตมัง อรติวิรติปาปามัชชปานาจะสัญญโมอปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังหุตมังคารโวจะนิวโตจะสันตุติจะกตัญญุตาเกรธรรมสวนังเอตัมมังหุตมัง ขันติจะสวัจจสตาสมยานันจะทัสนังนิกาเลนะธรรมสากัจฉาเอตัมมังหุตมังตโปจะพัมมะจริยันจะอริยสัจจนะทัสนังนิพพานัสสิกิริยาจะเอตัมมังหุตมังพุทธสะโลกธรรมมิหิจิตังยสะนกัมปติอโศกังวิริตังเขมังเอตัมมังหุตมังเอตาทิสานิกตนะสัมพัทธมปราจิตาสมถะโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ สิบสอง รัตนปริตยังกินจิวิตังอิทาวาหูลังวาสกิสุวายังรัตนังปณิตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ ขยังวิลักขังอมตังปณิตังยัตถชาสยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ ยัมพุทธเศโธปริวานเยสุจิงสมาธิมานันตะลิกัญญามาหูสมาธินาเตนะสโมนาวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุเยปุคละอัฏฐสตังปัสสัทธาจตาริเอตานิโยคานิโหนติเตเทกินยาสุขัสสะสาวาเอเตสุทินานิมหาพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุเยสุปยุตตามนสาทันเหนะนิกานิโมโคตมะสาสนัมหิเตปฏิปตาอามตังวิไคหะทัฏฐามุทานิพุติงคุณชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ ขีนังปุรานังนะวังนัตถิสัมภวังวิรตะจิตายติเกภสมิงเตขินะพิชาอวิรุณหิฉันทายินิพันติทีรายถายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุติโหนตุ สิบสามธรรมบทสหัสสวัคอัตตาหเวชิตังเสโยยาจายังอิตราปชาอัตทันตสะโพสสะนิจจังยัสสัญญตจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมาโรสนะภุมุนาชิตังอปชิตังคยลาสถาลุปัสสะชตุโน สิบสี่เกสุปุตตสูตรภสิตามิทังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถาตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปะระยะมาอิติกิริยะมาปิเดสามปทานินะมาตะกเหตุมานยะไขนะมาอาการปาริวิกตะเกนะมาทิหินิชากันนขันติยามาพระปะลุปาทายะมาสมโนโนคลุยถาตุเมเหตนวาชนยถาอิเมธมาอากุสลาอิเมธมาสาวัชชาอิเมธมาวิญญูครหิตาอิเมธมาสามตาสมาธินาอหิตยะทุขยะสังวัตติอัตถตุเมเหปชะเหยถายถาตุมเหอัตนวาชนยถาอิเมธมากุสลาอิเมธมาอนวัชชา อิเมธมาวิญญูปัสสถาอิเมธมาสมตาสมาธินาหิตยะสุขยะสังวัตติอัตถตุเมเหอุปสัมปชะวิหะเลยถาติ สิบ ห้าอุปนิยสูตรชีวตะอุปนิติชีวตะมะปมายุงชิรุปันนิสันตะนาสติตานาเอตังพยังมันเนเปคามโนปุญญนิกยตถะสุขาวหานิอุปนิยติชีวตะมะปมายังชิรุปันนิสันตะนาสติตานาเอตังพยังมรเนเปคามโนโลกามิสังปชเหสติเปโขโยทกายนะสังยโมวาจยะอุตเตตสาตังตสะเปตสะสุขายะโหนติยังเชวมโนปกโรติปุญญังธโมหเวรคติธรรมจาริงธโมสุจินโนสุขามวหาติเอสานิสันโตธเมสุจินเนนะทุกติงคัจจติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิบินทติทุกเขสัมมโคสุติยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิบินทติทุกเขสัมมโคสุติยาสัพเพธัมมานัตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐนิบินทติทุกเขสัมมโคสุติยา สิบหกอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานะเมเกทุติยังอโหตกิกาเอตทนยะเมทาวิตังขันเนอปันนกังพะหุเวสนังยันติปปตานิวนานิจะอารามุกุจยานิมนุสสาพยตติตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสามุตตมังเนตังสนามากมาสัพพตุขามุจติโยจะพุทธัญจะธัมมัญจะสังฆจะสนังคโตจตลิอริยสัจจานิสมันปัญญาปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกัมมังอริยอัทังคิกังทุกภูปสมังคามินังเอตังโขสนังเขมังเอตังสามุตตมังเอตังสนมาคมาสัพพตุขามุจติ สิบเจ็ดพระเทระตคาถา อดีตังนวะขมยัตนปฏิกังเหนะคตัง บุคคลใดไม่คำนึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่คำนึงหวังสิ่งมาไม่ถึงยะทันยังปะเฮียนตังอัปปตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วก็เป็นอนาไปแล้วสิ่งใดมาไม่ถึงก็เป็นยามาไม่ถึงปัจจุปนัญจะโยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอสังหิรังอสังกุบังตังวิถานันรุหเยบุคคลใดเห็นแจ้งแก่ธรรมปัจจุบันไม่งอนแง่นคลอนแคลนธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงยังธรรมนั้นเนืองให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวะกิจมาตปังโคนยามนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละเขาเรื่องความตายในวันพรุ่งนาหิโนสังฆรันเตนะมหาเตนะมัจจุนาเพื่อความผัดเพกับมัจจุราชผู้มีสัญญาณนั้นจะมีทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตปิงอโหรตะมาตานิตังตังเวพเทกระโตติสันโตอาจิงมเนมุนิติพระมุนีผู้สงบเรียกบุคคลผู้มีสติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีสติอยู่เจริญในการชนิแล สิบแปดปีนะหะปัจจเวคณปาทะชราธรรมหิชราอนัตติโตหรือความแก่เป็นธรรมดาจะพ้นความแก่เป็นไปไม่ได้พยาธิธรรมหิพยาธิอนัตติโตหรือความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะพ้นความเจ็บไข้เป็นไปไม่ได้มรณะธรรมหิมรณังอนัตติโตหรือความตายเป็นธรรมดาจะพ้นความตายเป็นไปไม่ได้สัพเพหิเมปิหิมนาปิหินานาโววินาโภเราจะเอาเว้นไปต่างๆคือเราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญทั้งปวงกัมมัสสโกมหิกัมมัทายโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกัมมังอริสามิกัญญาณังวาปะกังวาตัสหายโทวิสามิเราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือรับได้ผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัพเหหิอภินังปัจจเวคิตัพพังเราทั้งหลายควรเป็นอย่างนี้ทุกๆวันเถิด เก้าเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปตาจนิทุกขาพยาปตาจนิพยาโสกปตาจนิโสกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตวตาจะอัมเหหิสัมปทังบุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปสัมปสิทธิสิทธิยาธนังทันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทาภาวนาพินตาโหนตุคาเจนตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาปรปตาปัญเจการจาพลังอรหันตนันเตชนะรักขังวัฒมิสัพพโส ยี่สิบเทวตาปฏินะคาถาท่านนำยังปฏินะคาโยพนามเส ยาเทวตาสติวิหารวัสินีทุเปคะเลโพธิกะเลตหินตหินตาธรรมทาเนนะพรตุปุจิจาโสถิงกรสหวิหารมันทะเล ทีราจมัชชานวกาจปิโกสลามิกาธนปฏิอุปาสกาคามาจเทสานิคมาจอิสลาสัพพนะภูตาสุกิตาพรตุเตชะลาคุชัยเยปิจันทะสัมภวาสเปทัตตาอัตโบปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสเปปิทุกสะกะลนตุสังขยังทานตุจิรังสตถโมธรรมทลาจปุคลาโหสังโฆโหนตุสมังโควะอัตถยะจะหิตยะจะอเมรคตุสัทธโมสเปปิธรรมจริโนวุติงสัปปาปุณยมะธรรมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดสภาปฏินะคาถาหันธรรมยังปฏินะคาถโยพนามเส ปุญญสิทธานิกตสะยนัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหนตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะไมหังมตาปิทโยทิฏฐาเมจายทิฏฐาวาอัญเยมัชตเวริโนสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจโยนิกาปเจกจะโตกลาสังสนันตาพ่อพระเวยาตังเยปุถนาเม อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงมยาทินานะบุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเปตตาสดาโหนตุสเวลาสุขชีวิโนเขมมังทันจะปะกตุเตสสาทิจตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีสิ้นสุดไม่มีประมาณจงมีผู้มีส่วนในบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือส่วนใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบิดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ได้เห็นและสิ่งอื่นที่เป็นกลางและมีการตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่และทราบการได้สมบูรณ์ของเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาเองเถิดสัตว์ใดไม่ทราบการสมบูรณ์ของเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นขอเหตุเกิดบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอย่ามีศัตรูเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอขอวันนี้ขอสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน ด้วยอานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์การบูชาพระรัตนตรัย ในการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าได้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดโมทนาการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่อโมทนาแล้ว อำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยพระสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร และวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งทั้งที่ที่ผ่านมาและจะสร้างขึ้นในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร และคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลของข้าทั้งหลายเกิดการสวดมนต์เจริญภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้ส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดภัยจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองที่การงาน ชะตาอุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยทรัพย์สมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สติปัญญา วิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญา และเจริญด้วยจพิษพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละ เทอญ ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตทุกท่านด้วยเทอญ สาธุ